โบว์ เมลดาไม่ไหวกับความหวานณเดชน์-ญาญ่าโผล่ส่งเม้นท์คนไลค์เพียบ ยืนหนึ่งเรื่องรักแฟนหนักมากต้องยกให้พระเอกอ้ายคนหล่อลวงณเดชน์ คูกิมิยะ ที่ตั้งแต่ประกาศเปิดเผยให้สังคมรับรู้ถึงความรักที่มีต่อสาวญาญ่า อุรัสยา ก็ทำเอาชาวไทยทั้งประเทศ ต้องสำลักน้ำตาลตายกันเป็นแถบๆ เพราะพ่อหนุ่มขยันหยอดขยันจีบแฟนแบบไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดโพสต์ภาพคู่ฆ่ามด ด้านหวานใจอย่างสาวญาญ่าก็ไม่แพ้กันโผล่มาส่งข้อความหวานกลับไปว่าคิดถึงเขาเหรอครับ ฟินเต็มๆขนาดนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทั้งเหล่าสาวก NY และเพื่อนๆร่วมวงการแห่เม้นแซวเพียบ รวมไปถึงนางเอกคนล่าสุดของณเดชน์อย่างโบว์ เมลดาเองก็สุดทน โผล่มาแซวเช่นกันว่า ความรักแยงตากว่าแดดอีก